ซ้ายมาคืนด้วยขวาครับเตะวืดไปครับแล้วก็โดนกับปั้นซ้ายของสิทธิชัยโอ้โหโดนทำโทษสถานเบาครับ
ครับ
โอ้หมัดซ้ายไม่โดนครับหมัดขวาซ้ายไม่ได้เกี่ยวได้แล้วเตะครับเสียหลักล้มลงไป
ชาโด งัดศอกครับขวาอีกที เริ่มจะเร่งเกมขึ้นมาอีกแล้วครับจังหวะวงในครับสิทธิชัยตีชาโดตี ไล่แขนครับหาเหลี่ยม
ไม่เป็นไรครับโอ้พยายามจะสอกครับกำปั้นขวา หมัดซ้ายหมัดขวาครับเตะซ้ายเกี่ยวแล้วเตะซ้ายครับเสียหลักล้มไป
ไม่หยุดครับลูกเกมยังต้องลุยกันต่อครับถึงตรงนี้ซ้ายของชาโดครับจังหวะนี้ลุยต่อครับทีนะครับ โอ้โหแข้งขวาซ้ายขึ้น
เตะมันแข้งนะครับตอนนี้ชาโดครับสิทธิชัยก็เตะพับในโดนแข้งขวาของชาโดครับ เข่าขวาเข่าขวาก็ตีกันไม่เจ็บครับตีกันไม่เจ็บนะครับ
ผ่อนเกมไม่ได้ครับสิทธิชัยนี่โต้ทุกดอกครับแล้วครับวงในตีเข่าตีเข่าครับล็อกตี
หมัดขวานะครับชาโดครับเตะขวาครับสิทธิชัยเตะซ้าย
ตีครับ
ชาโดนี่ใช้ร่างกายบดเบียดโอ้ยหงายท้องกลางงางเลยครับโอ้โห
โอ้ ย เอาละครับปิดเกมได้ไหมครับชาโด 30 วินาทีเศษครับอัปคัตไม่โดนซ้ายทีนึงครับเอาสิทธิชัยยังมีโต้อยู่นะครับยังมีโต้อยู่ครับเข่าอีกทีนึงศอกของชาโดครับโอ้โห
จังหวะประคอง โอ้โต้จากชาโดครับ
กอดเอาไว้ครับ
หมัดขวาครับหมัดขวาครับขยับเข้าไปครับชาโดต่อยขวาลำตัวเจอศอกซ้ายของสิทธิชัยครับอัปเปอร์คัตขวาครับชาโดเข่าขวาของสิทธิชัย
กอด สับศอกครับปลายยกแล้วครับไม่ถึง10 วิไม่ถึง10 วิสิทธิชัยก็พยายามบวกครับไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันครับสิทธิชัยอัปเปอร์คัตครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ
ชาโดครับเป็นฝ่ายเอาชนะ
ลุ้นมันทุกเวทีเดือดทุกคู่ครบทุกรายการด้วยราคามาตรฐานมวยพักยกมวยเดี่ยวหรือมวยสเต็ปฝากถอนไว้ไม่เกิน 1-3 นาทีตามความเป็นจริง เล่นได้จ่ายจริงเหมาะแก่การได้เสียต้องที่นี่